สวัสดีครับ วันนี้ก็มาชม
ผักแตงโม
ไร่แตงโมของ ตาลัดนะครับ กับ เสี่ยเตียวกำลังจะใส่ปุ๋ยนะครับ มาดูวิธีการใส่ปุ๋ยครับ นี่ก็ปลูกมาได้ประมาณสัก7-8 วันแล้วครับนี่ก็แตงโมเขาก็ขึ้นดีครับ ขนาดเป็นมือใหม่นะครับนี่แต่ขึ้นดีมากเลย ครับแตงโมเขาเนี่ยขึ้นแล้ว นี่เขากำลังขุดเราขุดใส่ปุ๋ยนะครับ ดู งามมากครับนี่เสี่ยเตียวกำลังขุดหลุมอยู่ กำลังขุดหลุมอยู่ครับนี่
เสียแล้วเสีย
เสีย
กำลังขุดหลุมใส่ปุ๋ย
เสีย
อันนี้คือ
ซีรี
ทำแบบใหม่
ตะหลีคือคน คือเป็นอาจารย์ครับ เคยปลูกแตงมาโอ้สุดยอด ไม่เคยผิดหวังครับ ได้เก็บผลผลิตทุกตลอดครับ แตงโมของแกจะหวานมาก มีชื่อเสียงในตำบลเหมือนกันครับนี่ ครับ กำลังใส่ปุ๋ยนะดูวิธีการใส่ปุ๋ยครับ มือใหม่คนที่ไม่เคย ปลูกก็ดูเอาไว้ นะครับ
มันต้องอย่างนี้มันต้องทำอย่างนี้
เอาไว้ครับนี่ก็ต้องขุดอย่างนี้นะครับ
ทำแบบใหม่
ครับใส่ปุ๋ยครับใส่ปุ๋ยแบบง่ายๆ ไม่ต้องไปนี่นะครับขุดใส่ง่ายๆขุดใกล้ต้นก็ประมาณคืบนึง ใส่กะปุ๋ยกำมือนึง นะครับดู ครับ ดูนี่เห็นไหมครับดูหลุมแตงครับเขาดูหลุมแตงเขาขุดนะครับดูขุดปุ๊บเขาก็ถมครับ ทำไปเรื่อยๆ ตอนนั้นผมมาถ่ายทำก็ประมาณ กำลังปลูกครับนี่กำลังปลูกใหม่ๆกำลังมาดูนี่ก็นี่คือมันขึ้นแล้วครับนี่ก็เลยมา ถ่ายทำอีกครั้งหนึ่ง ดูการใส่ปุ๋ยครับต้นเล็กๆ ที่การใส่ปุ๋ย อันนี้มีปุ๋ยอะไรรองพื้นไหมครับ ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรรองไหม
ข้อ
อ๋อลองปุ๋ยคอกก่อนเนาะ
ทำจากคนข้อแล้ว15 15รอบ
ของปุ๋ยคอกแล้วก็ใช้ปุ๋ยสูตร15 15รองพื้นครับ
กัน
พร้อมกันแล้วก็ปลูกครับ
แต่นี่เขาไม่ได้ใส่ต้องใส่อย่างนี้
อ๋ออันนี้มือใหม่ยังไม่รู้เนาะอันนี้อาจารย์เพิ่งมาสอนเนาะ ก็เลย มาบอก ตามจริงก็ต้องลองปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยสูตร15 15เพื่อให้แตงมันจะได้งามเร็วๆ นี่ครับ การใส่ปุ๋ย มือใหม่ไม่เคยปลูกก็ดูเอาไว้ครับก็ดูเอาเป็นแนวทาง เพื่อไปศึกษาอันไหนที่ว่าดีเราก็ทำอันไหนไม่ดีเราก็ไม่ต้องเอาตามนะครับ ปลูกง่ายๆไม่ยุ่งยาก นะครับระยะห่างของหลุมก็น่าจะเมตรนึงเนาะ
110
110 เซนครับนี่ระยะห่างของหลุมลง110 เซนนะครับ คนจะปลูกก็ศึกษาให้ดีนะครับ นี่ระยะ
ร่องก็230
ร่องระยะห่างของร่องนะครับ จากตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนี้ก็ประมาณ
230
2 เมตร 30 เซนครับ 2 เมตร 30 เซน ต้องฉีดยาไหมครับนี่
ฉีดกันเนาะทุกวันต้องฉีด
อ๋อ
ไม่ได้
ฉีดประมาณวันกี่วันฉีดครั้งหนึ่งครับ
ลูกเล็กนี่ก็3 วันฉีดครั้งหนึ่ง
อ๋อถ้าต้นเล็กขนาดนี้3 วันฉีดครั้งหนึ่ง
แต่ฉีดอย่างชุ่มฉีดแค่โรยๆใส่
อ๋อฉีดปล่อยๆนะครับไม่ต้องฉีดชุ่มมาก ครับ
ถ้ารองไอ้15แล้วไม่ต้องใส่อย่างนี้ ก็รอใส่รอบสองเลย อันนี้เขาไม่ได้รอง15เลยต้องทำ
อ๋อไม่ลองเขาอันนี้เขาไม่ได้ตอนที่ปลูกไม่ได้ลอง15นะครับเนาะก็เลยต้องมาหยอดใส่ปุ๋ยตาม เดี๋ยวจะงามช้า เดี๋ยวไม่ทันเวลานะครับเนาะเพราะว่าเวลาแตงโมมันก็มีอยู่แค่2 เดือนนะครับ2 เดือนกับอีก5 วัน
แต่ยังลุงเคยปลูก
คือ 65 วัน
แต่ยังลุงเคยปลูกนี่56 วันก็เก็บได้แล้ว
อย่างลุงลีนี่แกเคยปลูกเท่าไหร่นะ
56 วันก็ปลูกเก็บได้แล้ว
56 วันก็ถือว่าแตงแก่แล้วครับก็เก็บได้เพราะว่า ก็เก็บจะได้ทันขายจะถ้าเราเก็บเอาถึงวันจริงๆเดี๋ยวแตงก็จะสุกก่อนครับจะสุกหมดสวนก่อนนะเก็บไม่ทัน
วางแผนไม่ได้ตามให้หามพอดี
ครับนี่แต่ฟังอาจารย์ลีที่เคยปลูกแตงโมครับ
ต้องวางแผนได้ต้องหาม
ครับ
56 วันก็เก็บได้แล้ว
เพื่อนๆก็มือใหม่ก็เอาเป็นแนวทางเอาไปทำตามได้ครับ แต่ละคน ทำแตงโมไม่เหมือนกันนะครับนี่ แต่ของไร่แสนสุขไม่ได้ทำงี้นะครับทำง่ายกว่านี้อีก <laughs> ไร่แสนสุขทำง่ายกว่านี้อีก
ทุกอย่างทำไม่เป็นก็ได้เลยทำจริงจังก็ได้จริงจัง
ไร่แสนสุขทำจริงจังเหมือนกันแต่ก็ทำง่ายๆครับแต่ก็ได้แบบง่ายๆเหมือนกัน นะครับ อันนี้นี่อาจารย์เขาทำเคยจริงเลยครับผมไม่เคยมาศึกษานะครับนี่เพิ่งมาเจออาจารย์พอดี อาจารย์แตงโมนะครับก็เลยเห็นแกก็เลยลงมาดูแกเลยครับแกกำลังมาสอนมือใหม่นะครับนี่มือใหม่คือเสียเตียวไม่เคยปลูกแตงโมนะครับกำลัง ก็เลยมาบอกวิธีการใส่ปุ๋ยเพราะเสียเตียวไม่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นก็เลยรีบ เร่งให้ใส่จะได้ แตงจะได้กินปุ๋ยเร็วๆ อย่าลืมนะครับ ระยะห่างของต้นก็เมตร 10 เซน แล้วก็ระยะห่างของแถวก็2 เมตร 30 เซนนะครับก็ผมก็แค่นี้นะครับ เพราะค่ำแล้วจะกลับบ้าน สวัสดีครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าก็กดติดตามกดไลค์นะครับ สวัสดีครับ